ไปต่อกันที่โครงการ The Sea ศรีราชากันบ้างครับ เขามีการเชิญชวนผู้เชี่ยวชาญด้านออนเซ็นจากประเทศญี่ปุ่น ให้คำปรึกษาในการติดตั้งออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นกับโครงการ The Sea ศรีราชาครับ โครงการ The Sea ศรีราชานะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์โยชิโนริโอซุกะ คณบดีมหาวิทยาลัยฮอกไกโด และประธานสมาคมท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านออนเซ็นจากประเทศญี่ปุ่น มาให้คำปรึกษาด้านการวางระบบออนเซ็นให้กับโครงการศรีราชา ให้กับโครงการ The Sea ศรีราชาครับ โดยมีคุณวันเพ็ญธนธรรมสิริได้กล่าวถึงแนวคิดที่จะนำออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นเข้ามาติดตั้งในโครงการ The Sea ศรีราชาเป็นแห่งแรกในศรีราชาว่า ชาวญี่ปุ่นมีความผูกพันกับออนเซ็นมาก เพราะว่าชาวญี่ปุ่นนั้นจะรักสุขภาพ การแช่น้ำออนเซ็นจะช่วยลดความเมื่อยล้าจากการทำงาน และช่วยทำให้ผิวพรรณดี โครงการ The Sea ศรีราชาจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นเข้ามาติดตั้ง เพื่อให้ชาวญี่ปุ่นและคนไทยเราได้มีโอกาสแช่น้ำแช่น้ำแร่ออนเซ็นนะครับ แบบสไตล์ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นแท้ๆทุกวันตามที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นครับ นอกจากนี้โครงการ The Sea ศรีราชายังได้จัดโปรโมชั่น Fully Furniture นะครับ ฉลองผ่าน อี ไอ เอ Furniture แบบครบชุดเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจซื้อในช่วงโอกาสพิเศษนี้ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบชุดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานขายครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หก เก้า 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 หรือว่าจะโทรไปอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ สาม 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 ครับโครงการ The Sea ศรีราชานะครับที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงมีการติดตั้งออนเซ็นด้วยนะครับสำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่าช่วยผ่อนคลายความเครียดได้เป็นอย่างดีครับรวมถึงความเมื่อยล้าของร่างกายด้วยนะครับก็ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับที่เมืองไทยที่สำคัญที่ศรีราชานี่เองก็มีเช่นเดียวกันกับโครงการ The Sea ศรีราชาครับ